ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขจับคู่นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะครับก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับตามสูตรของเราก็สถิติก็ เดินดีมาก็ 14 งวดนะครับก็มีหลุดอยู่1งวดนะครับก็ น่าติดตามนะครับตามสูตรตัวนี้ก็ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับก็บางงวดก็อาจจะมีหลายตัวหน่อยบางงวดก็อาจจะมีน้อยตัวหน่อยนะครับก็แล้วแต่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เราคำนวณออกมาบางทีก็ได้2ตัวบางทีก็ได้4ตัวนะครับ หาความแน่นอนไม่ได้นะครับก็ ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ <coughs> ครับต้องขออภัยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ด้านนี้นะครับเราได้มานะครับตามสูตรคำนวณนะครับเราก็ใช้0ใช้7ใช้9นะครับ10หน่วยแล้วก็10ล่างนะครับ ก็มี0มี7มี9นะครับเราได้มาที่0และ7มี6นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่เลข9นะครับหลัก10ล่างนะครับ10ล่างมาบวก3คงที่เราก็ได้มาที่เลข2นะครับ2บวก4นะครับ เราก็ได้มาที่6และ7นะครับ จับคู่กันนะครับจับชุดก็ได้มาที่06และ07นะครับ ได้มาที่906และ17นะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็ ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ แต่ส่วนนะครับส่วนที่ชอบเลือกวิ่งนะครับ เลือกวิ่งนะครับ2ตัวมาตัวนะครับอันนี้ก็6กับ7ตัวเลขออกมาก็ มีเข้าบนนะแล้วเข้าล่างนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ อันนี้4กับ5นะครับเข้ามาที่6 5ล่างนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่าการแนะนำสูตรก็นะ อาจจะยืดยาวนะครับเสียเวลาเยอะนะครับก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข03นะครับ903ล่าง99นะครับ และต่อมาก็นะครับ039 032นะครับด้านนี้เราได้มาที่6และ7นะครับตัวเลขที่ออกมาก็272ล่าง09นะครับ เข้ามาที่72นะครับ2นะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็ได้7และ2นะครับ ส่วนด้านนี้เราก็ได้มาที่7และ8นะครับตัวเลข มี4 <laughs> ด้านนี้ก็ได้2ตัวนะครับด้านนี้ก็ได้มา2ตัวนะครับ ตัวเลขอาจจะน้อยเนาะ บางงวดอาจจะเยอะนะครับก็ลองดูนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ872นะครับล่าง30นะครับเราเข้ามาที่7และ2นะครับก็ น่าติดตามนะครับสูตรนี้ตัวเลขก็ มีน้อยบ้างมากบ้างนะครับ มันต่อมานะครับต่อมาก็ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ605นะครับล่าง16นะครับเราเข้ามาที่0และ5นะครับ สำหรับท่านที่ชอบเลขวิ่งนะครับก็เข้ามาที่เลข0นะครับแล้วก็เลข1นะครับก็รู้สึกว่า อันนี้ก็7และ8นะครับตัวเลขที่ออกมาก็872นะครับล่าง03นะครับท่านที่ชอบเลขวิ่งก็ ลองเสี่ยงโชคได้นะครับบนล่างนะครับ ครับเลขที่ออกมาก็คือ05นะครับ605ล่าง16นะครับแล้วก็ตามสูตรคำนวณนะครับการคำนวณนะครับท้ายคลิปก็จะมาแนะนำให้ท่านสมาชิกได้เอาดู ในเป็นแนวทางนะครับ ครับก็เราใช้นะครับ หลัก10บนนะครับแล้วก็หน่วยล่างแล้วก็10ล่างนะครับ10นะครับ10บนแล้วก็หน่วยบนนะครับแล้วก็10ล่างนะครับก็เป็น0เป็น5เป็น1นะครับ เรายก0มานะครับยก0มานะครับแล้วก็5บวก0นะครับเราก็ได้มาที่เลข5นะครับ แล้วก็5บวก1เราก็ได้มาที่เลข6นะครับส่วนด้านนี้นะครับ เราก็ใช้1นะครับหลัก10นะครับ หลัก10ล่างนะครับ1มาบวก3คงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลข4นะครับ4แล้วบวก4คงที่นะครับบวก4คงที่ทุกครั้งนะครับ เราก็ได้มาที่เลข8และ9นะครับเพิ่มแต้มนะครับ ลำจากชุดมาก็มี80นะครับแล้วก็85 86นะครับแล้วก็90 95 96นะครับ บางงวดอาจจะนะครับ อย่างนี้ก็ได้มาที่77แล้วก็72นะครับก็อันนี้ก็ได้มาที่8 7 8 2นะครับก็ตัวเลขอาจจะ ไม่เยอะแต่บางงวดอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็มี6ชุดนะครับ ตัวเลขที่เรา คิดคำนวณออกมาก็ได้จับชุดออกมาก็มีดังนี้นะครับผมก็ได้จับชุดไว้ก็มี80นะครับ85และ86นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับได้มาที่90และ95 96นะครับ ก็มี950 95 96นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตัวเลข6ชุดนะครับเผื่อชอบตัวไหนชุดไหนก็ ลอง หรือไม่ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนก็ได้นะครับ สูตรนี้ก็คงจะไม่หลุดง่ายนะครับคิดว่าจะเดินต่อนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตามที่เราคำนวณออกมาก็หลายงวดก็ ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ผมชอบมากในสูตรนี้นะครับ ครับเสียงไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่า <coughs> เป็นหวัด หลายวันนะครับ เป็นทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าเสียงก็แหบแห้ง นะต้องขออภัยนะครับก็พยายามนะ พยายามมา ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับ ท่านที่ชอบเลขวิ่งก็ งวดนี้ก็ได้มาที่8และ9นะครับ ก็ได้มาที่เลข8และ9นะครับ งวดที่แล้วเราก็ได้0และ1นะครับ ก็เลขที่ออกมาก็คือ0แล้วก็1ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ก่อนมานะครับก็ได้7กับ8นะครับ เลขที่ออกมาก็8 7 2ล่าง30นะครับ ก็เข้ามาที่เลข8และเลข7บนนะครับ และต่อมานะครับก็6กับ7นะครับเราก็เข้ามาที่7บนนะครับ ก็ ถือว่าเดินดีนะครับ สูตรเลขวิ่งนะครับ3กับ4แล้วก็6กับ7นะครับ7กับ8นะครับ แล้วก็0กับ1นะครับ อันนี้ก็ นะ8กับ9นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็นะ จัดไม่ชอบก็ผ่านแล้วดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ตามตัวเลขที่เราคำนวณ ก็อาจจะหลุดได้นะครับบางครั้งก็มีเข้ามีหลุดตามที่ ตัวเลขที่เราคิดออกมาก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับเราก็คำนวณไปตามตัวเลขที่ออกมานะครับ ไม่มีใครรู้ได้จะเดินต่อตัวไหนเดินต่อยังไงนะครับ ก็ นะ ต้องไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็คงจะไม่มีแล้วครับ เพราะว่าก็จะมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาหน่อยนะครับ80นะครับ85 86 90 95 96นะครับ เลขที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบ5และ6นะครับ เน้นไปที่เลข6มากกว่านะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะ <laughs> เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ คลิปสุดท้ายไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ วันที่ 16 นะครับ ขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมีเงินมีทองใช้นะครับ อย่ายากอย่าจนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ